เสนอตอนน้ำตาวิเศษของผีพายณหมู่บ้านน้อยๆแห่งหนึ่งแคมแม่น้ำยังมีตำนานเล่าขานถึงผีพายที่อาศัยอยู่ในน้ำลึกผีพายมีน้ำตาวิเศษที่ทุกคนเชื่อกันว่าถ้าไผได้กินน้ำตาก็จะร่ำรวยและมีความสุขตลอดชีวิตแล้วทุกคนต่างก็ต้องการแต่การจะได้มาซึ่งน้ำตานั้นมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยและในวันหนึ่งการหญิงสาวที่มักในความท้าทายและมีความฝันอยากเป็นนักผจญภัยการได้ยินเรื่องเล่าของน้ำตาวิเศษจากคุณยายที่ชอบเล่านิทานให้ฟังการตัดสินใจที่จะออกตามหาน้ำตาวิเศษนั้นยายยายที่เล่ามานี่นี่มีคนได้กินแล้วบ่จังฮู้
บ่มีแล้วสิมาเล่าให้มึงฟังติล่ะพวกที่ได้กินก็ว่าจักตายจักยังบ่ได้ยินข่าวยินข่าวเลย
เอาซะมาว่าแนวนั้น
มันก็อยากโดนแล้วแหมก็เล่าต่อกันมายายก็มาพูดสู่หลานฟังนี่ล่ะ
ยายสิเป็นหยังบ่หลานนั่นอยากพิสูจน์ว่ามันสิมีผีพายอีหลีบ่
หยุดเซาพูดอยู่เรือนดีๆบ่ชอบบ่ผีพายมันก็มีอีหลีหั้นแหละยายได้ยินคนเว้าอีกไดสมัยนั้นน่ะในหมู่บ้านน่ะมีคนออกตามหาหลายบางคนก็ได้กลับมาแต่บางคนก็บ่ได้กลับมาเลย
แต่มันก็พิสูจน์บ่ได้เด้ยายว่าคนที่หายไปนั้นน่ะไปไส
โอ้ยพอเซาคิดเซาคิดยายสิไปนอนก่อนเมื่อยเว้ากับเจ้านี่
ฝันดีเด้อยาย
นั่นล่ะค่ะการที่ได้ยินยายเล่าแนวนั้นแล้วก็นอนบ่หลับคิดวนไปเวียนมาอยู่
เอ ซะมาอยากพิสูจน์แท้เด้ถ้ามีจริงก็อาจสิดีคือเพิ่นว่าก็เป็นไปได้ไดส่วนอีแก้วไปบ่ว่ามื้ออื่นนี่โอ้มื้ออื่นจะไปหามันซะรุ่งเช้ามาการก็ได้ไปหาแก้วแล้วโสเรื่องที่ยายเล่านั้นให้แก้วฟังแก้วแก้วเฮ็ดหยังอยู่
เฮ็ดกินจะได
แม่เจ้าบ่อยู่เรือนบ่
เพิ่นไปตลาดมีเหตุอันใด
แก้วนี่กูสิเล่าให้มึงฟังมึงตั้งใจฟังเด้อนี่
โอ้เรื่องนี้นี่กูก็ได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเล่าหั้นนะโดนแล้วล่ะแต่มันก็เป็นเพียงเรื่องเล่าหั้นนะจักมันสิมีจริงอหลีจักบ่
แล้วมึงบ่อยากรู้บ่
ก็อยากรู้อยู่ดอกแต่หืออย่าบอกนะว่า
ใส่แล้วใส่แล้วกลางคืนก็ออกเดินทางเลยแก้ว
โอ้ยกูย้านแม่กูหายนะอีอันนี้
เออกูก็ย้านคือกันนั่นแหละเมื่อเฮือนกูสิครอบเลาไหม
เออเออแม่กูมากูสิขอบดอกเอออีกานแล้วมึงหูบ่ว่าผีหั้นอยู่ไส
กูได้ยินเขาว่าหันขี่เรือข้ามฟากไปเบื้องกกบกใหญ่พู้นนะ
เออเออแล้วกูสิไปเกี่ยมเครื่อง
นั่นล่ะค่ะพวกเขาสิไปให้ได้อหลีการและแก้วก็พากันเกี่ยมเครื่องเกี่ยมของและได้ขอผู้ปกครองของเขายาย <laughs> คือว่าการหั้นนะกินก็ได้อยู่นอนก็บ่หลับปานใดแต่มันคิดเรื่องผีหลายกว่าการอยากมาครอบยายคือว่าการอยากไปพิสูจน์เรื่องผีน่ะมันสิมีจริงอหลีบ่
คิดดีแล้วแม่นบ่ซั้นยายก็คือสิห้ามเจ้าบ่ได้ละแหล้ว การลูกสัญญากับยายเด้อว่าลูกสิกลับมา
จ้ายายลูกสัญญา ตัดภาพมาที่แก้วกำลังโทรหาแม่
โอ้ยอีแม่ป่านนี้บ่ทันมาจักแม่นไปเฮ็ดอีหยังข้อยละอุกคันได้ออกเฮือนละแนวนี้โลดบ่แม่นไปเข้าขาละบ่โทรหาก่อน
กรุณารอท่าแม่มึงยังเข้าขาอยู่
เอาสิมารอถอกรอถาอีหยังอยู่นี่โทรอีกเออ
กรุณารอท่าแม่มึงยังเข้าขาอยู่แอ
เอาโทรอีก
กะลุกะลุกรุณารอท่าแม่มึงยังเข้าขาอยู่แอ
เอาโทรอีกเออ
ตูตูตู
แม่นยังโทรหาพ่อมึงหวอห่วยข่อยมีเวียกจะบ่ทันมาบ่แม่ออกเฮือนแต่ละทวงพุ่นนี่หมาเจ้าสิหอนแล้วยังบ่ทันมาอีกบ่เออกำลังสิเมื่อยเดี๋ยวนี้แหละ
นั่นล่ะค่ะเกือบผิดกันละเด้แม่กับลูกนี่และแล้วแม่ของแก้วก็ได้มาฮอดเฮือน
จะได้แก้วพ่อมึงตายบ่คือโทรนำอาแถว่าพ่อข่อยขึ้นสวรรค์ด้นแล้วอย่าสิไปกล่าวถึงเล่ายับมาสิโสยฟัง หาแม่ก็ได้ยินเขาว่าคือกันได้แก้วแต่ว่าแก้วหันเป็นลูกคนเดียวของแม่แม่แม่สิบ่ให้ลูกไปบ่ลูกต้องเอาน้ำตาน่ะมาให้ได้เด้อถ้ามีจริงนะเฮาสิรวยอย่างใหญ่เด้อหันดูแม่ฝากความหวังนำลูกผู้เดียวละเด้อช็อตพิวเว้ยขอยแล้วว่าเพิ่นสิเป็นห่วงอย่าสิเว้าหลายพาไปให้มันสิค่ำละเนี่ยเก็บแล้วบ่เครื่องของหันเออเออเก็บหมดละล่ะขอยไปก่อนเด้อแม่จ้าจ้า
ผิดคาดเนาะค่ะเนาะนึกว่าแม่สิหายบ่ให้ไปสุดท้ายก็อยากได้น้ำตาของผีพายคือกันแก้วและการได้เริ่มการผจญภัยเดินทางไปยังแม่น้ำที่ลึกที่สุดในหมู่บ้านและเริ่มค้นหาผีพายในขณะที่พวกเขาพายเรือข้ามแม่น้ำนั้นก็รู้สึกมีลมพายุพัดแหงฝนกระตกฟ้าห้องสนั่นท้องฟ้ามืดครึ้มกลายเป็นกลางคืนตอนมานี่คือดีๆเนาะพายุซุมาเข้าบานนี้แก้วแก้วพาวพายเร็วสิฮอดภาคนั่นแล้วคันเฮายังอยู่เรือเฮาสิตายกันเบิดพาวพายพาวพาย
เออกูก็สุดฟ้าวละนี่อยากให้ไวกว่านี้มันคือบ่ถือจักรโนมา
โอ้ยกูสิมีจักรโนมาแต่ไสแต่เฮือซื่อๆนี่กูก็ยังยืมพ่อเฒ่าเสยขางเฮือนมาเพื่อสิฮอดผาดกับพิษกันแล้วเกือบเอาชีวิตบ่รอดอยู่เฮือแล้วเนาะค่ะเนาะในที่สุดพวกเขาก็ฮอดฟังแล้ว
นี่กะหาหมองผักก่อนเถอะกูย่านผ่าพา
ไปไปในขณะนั้นเองพวกเขาได้เจอกระท่อมกลางป่าแก้วและการก็ได้ย่างไปถาม
ฮัลโหลไฮไฮมีคนอยู่บ่อืมนี่พวกเจ้าเป็นใครมาทำอะไรที่ป่าแห่งนี้
คือว่าผู้ข่อยมาตามหาผีพาย
อีกแล้วเหรอรู้ไหมว่าคนที่มาหาผีพายไม่ได้เมื่อเฮือนจากคนพวกเจ้ายังจะกล้ามาอีกอ้าวแล้วเป็นหยังพวกเขาคือบ่ได้กลับ <laughs> เพราะว่าพวกเขาไม่ได้เจอกับผีพายแต่เขาเจอข้าก่อนอย่างใดเล่า <laughs> และพวกเจ้าก็คือเหตุการณ์เดียวกัน
ฮะเจ้าแม่นผีพายบ่
ไม่ฉันคือผีปอบไงเล่า
นั่นล่ะค่ะหนีจากพายุแล้วยังมาเจอผีปอบอีกแล้วแก้วกับการสิรอดอยู่บ่บาดนี้
<laughs> อาหารอันโอซามากองอยู่ตรงหน้าฮู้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 การการเอาจากไหนดี
แก้วมึงตั้งสติเด้อเกี่ยมขาทั้งสองให้ดีแล้วสิแล่นโดดถีบมันให้ตกหน้าต่างไปเลยและที่สำคัญเฮาบ่ต้องย้านตายเป็นตาย
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามไป
ไป เอ๊ะแอกตาย
ไปไปฝ่าวแลนโอ้ยโคโสก็ดีใจกับพวกเขาทั้งสองที่รอดมาได้ หลังจากที่พวกเขาทั้งสองจัดการกับผีปอบให้เจ็บแล้ว พวกเขาก็พากันแล่นหาบ่อนซ่อนใหม่พอไปหอดแม่น้ำการเห็นเงาที่กำลังห้องไห้อยู่ใต้น้ำการและแก้วก็ตื่นเต้นแล้ว พอสงสัยว่าเป็นผีพาย แก้วแก้วมึงเบิ่งหันแม่นเงาอีหยังอยู่ใต้น้ำหัน
อืมกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วอย่าบอกนะว่า
แม่นแล้วล่ะแก้วเฮาสิรวยแล้วแก้วเฮาสิรวยแล้ว ไปไปเอิ้นเพิ่นนั่นล่ะค่ะ พวกเขาได้เจอกับผีพายแล้ว มาเบิ่งกันว่าการและแก้วสิได้น้ำตาเมื่อบ้านบ่เขาก็ได้ตะโกนเอิ้นผีพาย
พวก
ผีพายเอ้ยคุณผีพาย
คุณผีพาย คุณผีพาย
ขึ้นมาเว้านำกันแหน่
อืม
ไม่ได้ยินเสียงคนโดนเติบแล้ว ใครกันนะที่เรียกข้า นี่พวกเจ้าเป็นใคร มาทำอะไรที่นี่ ก้านและแก้วก็ตกใจที่ได้เห็นผีพายฮะแม่นอีหลี
แม่นอหลีการแม่นอหลี
ให้ให้คอยซื้อก้านและนี่หมู่คอยซื้อแก้ว
เออหวัดดี
อืม แล้วมาทำอะไรที่นี่ คือว่าพวกข่อยได้ยินตำนานเล่าขานกันมาว่าน้ำตาของผีพายไผได้กินแล้วก็สิร่ำสิรวย และมีความสุขตลอดชีวิต พวกเฮาก็เลยมาพิสูจน์กัน
ใช่ใช่
ไผบอกพวกเจ้า โอ้ย ถ้ากินน้ำตาของข้าแล้วมีความสุขจริง
กู
กูนะ ที่เป็นเจ้าของบ่อน้ำตา ไม่มานั่งโศกอยู่ตรงนี้หรอก
โน่น กูไปเกิดภพภูมิดีๆตั้งนานแล้ว แล้วไอ้ที่ว่ากินแล้วรวยนะ กูจะให้น้ำตากูโอหนึ่งเลยนะ แล้วลองไปกินเบิง แล้วไม่ต้องทำงานทำการนะ นอนเฉยๆ เบิ่งว่ามึงสิรวยบ่สันกะอุก เกิดเป็นคนแล้วยังคิดบ่ได้ อยากร่ำอยากรวยก็ดูมันเฮ็ดหา สิมาหวังหยังกับน้ำตากูฮันเด้กินบ่ขี้กูหัน สดๆใหม่ๆออกแต่ลำไส้วังยานี่แฮงสิรวยคักได้ตัวนั้น อีแก้วเพราะกูอยากแล่นเมื่อเฮือนตอนนี้โลดย้อนมึงหั่นแหละน่าสิคิดได้ตั้งแต่มาพุ่น เกือบตายกันหมดแล้วเพื่อสิมาฮอดนี่
เออ อิหยังกะยา ผีพายคือว่าพวกเฮาฮู้แล้ว ขอบใจเจ้าหลายเด้อ
นี่เสียเวลาฉันดูซีรีส์จริงๆเลย เมื่อเมื่อ เออ แต่อย่าเมื่อทางเก่าเด้อ เดี๋ยวอีปอบสิจ้วกพวกเจ้าอีกเจ้าเจ้า
เจ้าเจ้า นั่นล่ะค่ะ พวกเขามาตัวเปล่า แต่กลับไปพร้อมกับคำสอนของผีพาย ความเชื่อผิดๆที่เล่าต่อกันมา อันนี้ก็อันตรายเนาะค่ะเนาะ เกือบเฮ็ดให้ทั้งสองจบชีวิตในป่าแล้ว แล้วพวกเขาก็ได้เดินทางกลับบ้าน พอฮอดบ้าน พวกเขาก็ได้เล่าเรื่องให้ยายและแม่ของเขาฟัง และแล้วพวกเขาก็ได้รู้และเข้าใจ ในการใช้ชีวิตที่บ่พึ่งโชคชะตา รู้จักทำมาหากิน เบิ่งแยงพ่อแม่ให้มีความสุข และตำนานน้ำตาวิเศษของผีพายก็บ่มีไผเล่าอีกต่อไป